คำส่อเสียดไม่พูดคำเพ้อเจ้อเหลวไหลไร้สาระอันนี้เป็นความชั่วทางวาจา ก็คือไม่ทำความชั่วทางวาจา สุดท้ายการไม่ทำความชั่วทางใจความชั่วทางใจเนี่ยมันอยู่ในใจของใครของมัน ความชั่วทางใจก็มีหนึ่งการไม่โลภอยากได้ของคนอื่นเขาอะไรที่ไม่ใช่ของเรา อะแค่คิดเราก็ไม่คิดแล้วการไม่โลภอยากได้ของเขา การไม่พยาบาทปองร้ายเขา การมีความเห็นถูกต้องตามของธรรม นั้นการไม่ทำความชั่วทางใจก็คือไม่โลภอยากได้ของเขาไม่พยาบาทปองร้ายเขาและก็ไม่มีความเห็นผิดจากคำนองของธรรม นี่เป็น ความชั่วทางใจสรุปแล้วก็คือ การไม่ทำบาปก็คือมีสามทางทางกายทางวาจาและทางใจ ข้อที่สองการทำกุศลให้ถึงพร้อมกุศลคือความดี กุศลเจตนาคือความตั้งใจในทางที่ดี กุศลจิต การทำกุศลให้ถึงพร้อมก็คือว่าทำความดีให้พร้อมก็ตรงกันข้ามกับการไม่ทำบาปนั่นแหละ เมื่อเราไม่ทำบาปแล้วก็คือเราได้ทำดี ดีก็คือทำกุศลให้ถึงพร้อมข้อสุดท้ายการทำใจให้ผ่องใสผ่องแผ้วก็คือทำใจให้เราให้มันขาว ใจนะอยู่กับเราตลอด ใจใครใจมันเราจะไปคิดแทนใครก็ไม่ได้ ของใครของมัน นั้น การชำระใจให้ผ่องใสผ่องแผ้วก็คือทำใจให้มันขาว ใจนี่มันมันมืดมันมัว มันสีเทา ทำยังไงให้ใจเรามันผ่องใส ผ่องแผ้วให้มันขาวก็คือ สัจจิตตปริโยทปนัง ก็คือท่านให้ปฏิบัติก็คือว่า ให้ งดเว้นจากนิวรณ์ทั้งห้าตัวนิวรณ์เนี่ยมันจะทำให้ใจเราขุ่นมัวใจเรามันเป็นสีเทาทำให้ใจเรามันดำทำให้ใจเรามันไม่ขาว นิวรณ์ห้าคืออะไรนะมีด้วยกันทุกคนแหละนะมีมากมีน้อยต่างกันแต่ก็มีด้วยกันทุกคนเกิดมาแล้วมี หนึ่ง กามฉันทะ ความพอใจในกาม นี่ข้อที่หนึ่งละ ข้อที่สอง พยาบาทปองร้ายเขา ข้อที่สามถีนมิทะ ความหดหู่ง่วงนอน ง่วงหาวเหงานอนพวกนี้ แล้วข้อ ที่สี่ก็คือ อุทธัจจะกุกุจจะความฟุ้งซ่าน ข้อสุดท้ายวิจิกิจฉาลังเลสงสัย ห้าอย่างนี้เรียกว่านิวรณ์นิวรณ์ก็คือสิ่งที่มาขวางกั้นให้เรานั้น ไม่ใจไม่สงบ พอใจไม่สงบแล้วมันวุ่นวายอยู่ที่ไหนมันก็วุ่นวาย อยู่คนเดียวก็วุ่นวายอยู่กับคนอื่นก็วุ่นวายวุ่นวายตลอด เมื่อใจมันไม่สงบ เวลามีปัญหาแล้วก็แก้ปัญหา ไม่ได้ โดยเฉพาะความทุกข์ทางใจ ความทุกข์ทางใจนี่ถ้าใจเราไม่สงบเราแก้ไม่ได้ นั้นคนไหนมีความทุกข์ทางร่างกายเหนื่อยทำงานหนักนอนพักก็หาย หิวข้าว เรากินก็อิ่มกระหายน้ำเรากินน้ำก็หายความทุกข์ทางกายนี่ เราแก้ง่ายเพียงแค่ว่า เรารู้จักวิธีเท่านั้นเอง นั้นความทุกข์ทางกายเนี่ยไม่ยากแต่ความทุกข์ทางใจ คนไหนจะแก้ความทุกข์ทางใจได้คนนั้นต้องมีใจสงบ มีจิตใจสงบแล้วที่จะแก้ได้ถ้าใจไม่สงบใจวุ่นวายตลอดมันแก้ไม่ได้ นั้นใจใครใจมันนั้นถ้าความทุกข์เกิดขึ้นทางใจเรามันมีวิธีเดียวก็คือว่าใจเราต้องสงบ ใจสงบปุ๊บแก้ได้ละเพราะมันมองออกหาทางออกได้ นั้นพุทธเจ้าถึงบอกว่าบางครั้งเราก็ต้องหัดอยู่คนเดียวบ้างนั่งอยู่เฉยๆนั่งมองตนเองนั่งทบทวนตนเองนั่งคุ้นคิดทบทวนตัวเอง บางครั้งเราก็ต้องใช้วิธีนั้นหัดอยู่คนเดียวมองตัวเองว่าตอนนี้เราจิตใจเป็นยังไง ก็คือ ทำใจให้สงบเมื่อทำใจให้สงบแล้ว มันถึงจะแก้ความทุกข์ทางใจได้แต่ถ้าใจไม่สงบ แก้ไม่ได้เลยนะจะหนีไปอยู่ที่ไหนก็แก้ไม่ได้ดังนั้นวิธีการทำใจให้สงบนี่ก็คือว่าเราจะต้อง พยายามจะให้นิวรณ์ทั้งห้าเนี่ยมันเกิดขึ้นความพยาบาทปองร้ายความหดหู่ท้อแท้ใจ ความฟุ้งซ่าน หรือความสงสัยไอ้พวกเนี้ยมันทำให้ใจเราไม่สงบอันนั้นก็สงสัยอันนี้ก็สงสัย ทำดีแล้วได้ดีจริงหรือเปล่าโลกหน้ามีจริงหรือเปล่าเมื่อไหร่เราจะตายวันไหนนี่สงสัยไปเรื่อยอย่างเงี้ยความสงสัยมันทำให้ใจไม่สงบนี่ข้อหนึ่งแหละ ความฟุ้งซ่าน ความฟุ้งซ่านก็คือใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวไปนู่นไปนี่ตลอดนะ ทำให้ใจเราไม่สงบ ดังนั้นคนไหนอยากจะแก้ความทุกข์ทางใจได้ก็ต้อง รู้จักทำใจให้สงบแล้วก็ใจใครใจมันไปคิดแทนใครก็ไม่ได้ เราต้องทำเองด้วยตัวของเราเองนั้นญาติโยมสาธุชนทั้งหลายสจิตตปริโยทปนังก็คือการทำใจให้ผ่องใสผ่องแผ้วทำใจให้ขาว อันนี้เป็นเรื่องของแต่ละคนและไม่ใช่เรื่องของคนใดคนหนึ่งและเป็นเรื่องของตัวใครตัวมัน สามข้อนี้เป็นหัวใจในพุทธศาสนาเรียกว่าโอวาทปาติโมกข์การไม่ทำบาปการทำกุศลให้ถึงพร้อมการชำระจิตของตนให้ผ่องใสผ่องแผ้วให้ขาวนี่คือเป็นหัวใจของพุทธศาสนาถือว่าเป็นหลักการในพุทธศาสนามีสามข้อ นอกจากพระองค์ตรัสสอนพระในวันนั้นพูดถึงหลักการสามแล้วพระองค์ก็ได้พูดถึงอุดมการณ์สี่ก็มีสี่ข้อ อุดมการณ์สี่มีอะไรบ้างพระองค์ตรัสว่า ความอดทนอดกลั้นเป็นตบะอย่างยิ่ง การไม่เบียดเบียนผู้เบียดเบียนผู้อื่น ไม่เป็นสมณะ ผู้ทำร้ายผู้อื่นไม่ใช่บรรพชิต และพระนิพพานเป็นสุขอย่างยิ่ง อันนี้เป็นอุดมการณ์คนเราเกิดมานั้นจะต้องมีอุดมการณ์พระพุทธเจ้าจะบอกว่าจะไปประกาศศาสนาก็ต้องมีอุดมการณ์อุดมการณ์เป็นเป้าหมายที่ตั้งไว้ นะถ้าไม่มีเป้าหมาย หรือทำแล้วไม่มีเป้าอยู่ข้างหน้าไม่มองไปที่เป้า นะ เป้าหายเป้าหมายไม่เหลือไม่มีนั่นก็ต้องมีเป้าหมายนะเป้าหมายของพระพุทธเจ้าต้องบอกว่าไปประกาศศาสนานี้จะต้องมีความอดทนนะอดทนอดกลั้นเนี่ยมันเป็นตบะนะมันเป็นแบบสุดยอดของการบำเพ็ญเพียรนะก็คือความอดทนอดกลั้น อดทนอดกลั้นไม่ทำบาปนี่ข้อ อุดมการณ์ข้อแรก ข้อที่สองก็คือว่าคนไหนเบียดเบียนผู้อื่นทำร้ายผู้อื่นนั้นไม่ใช่สมณะและไม่ไม่ใช่บรรพชิตอันนี้สองข้อรวมกันและข้อสุดท้ายพระพุทธเจ้าบอกว่าเป้าหมายสูงสุดในพุทธศาสนาคือพระนิพพานนะพระนิพพาน ก็คือการดับกิเลส เข้าถึงพระนิพพานได้ด้วยการปฏิบัติตามมรรคมีองค์แปด มรรคมีองค์แปดพระพุทธเจ้าตรัสสอนพระตอนวันอาสาฬหบูชานะ เป็นวิธีการเรียกว่ามรรคมีองค์แปดคนไหนอยากไปนิพพานก็ปฏิบัติตนให้สอดคล้องกับมรรคมีองค์แปดนะไม่ปฏิบัติตนให้ย้อนแย้ง คนละทางกับมรรคมีองค์แปดถ้าคนไหนปฏิบัติตนให้สอดคล้องไปในทางเดียวกันกับมรรคมีองค์แปด มีแปดข้อ ทำให้ได้ทีละข้อทีละข้อไป มันจะเกี่ยวข้อง สัมพันธ์กันทั้งแปดข้อนั้นคนไหนจะไปนิพพานได้ก็ปฏิบัติตามมรรคมีองค์แปดนั้นอันนี้สี่ข้อนี้เป็นอุดมการณ์ เสร็จแล้วพุทธองค์ก็ ตรัสสอนพระต่อถึงเรื่องของวิธีปฏิบัติหกประการ วิธีปฏิบัติหกประการนี้ก็หมายถึงว่าการดูแลตนเองพระสงฆ์เวลาจะไปปฏิบัติศาสนาเนี่ย ไปเผยแพร่ศาสนาในยุคแรกๆพระพุทธเจ้านะตรัสไว้วิธีปฏิบัติไว้หกประการก็คือหนึ่ง อนุปวาโทอนุปคาโตปาติโมกเขจะสังวโรมัตตัญญุตาจะภัตตัสมิง ปันตัญจะสยนาสนังอธิจิตเตจะอโยโคเอตังพุทธานะสาสนัง อันนี้เป็นข้อปฏิบัติเป็นหลักปฏิบัติหกประการ หนึ่ง ไม่กล่าวร้ายผู้อื่น สองไม่เบียดเบียนผู้อื่น สามสำรวมในพระปาติโมกข์สี่รู้จักประมาณในการกินอาหารห้ารู้จักอยู่ในที่ นั่งที่นอนอันสงบหกมันประกอบในจิตให้สูงสูงยิ่งขึ้นไป หกข้อนี้เป็นวิธีปฏิบัติ เริ่มต้นเลยก็คือไปเผยแพร่ศาสนา จะต้องไม่ไปโจมตีความเชื่อ ศาสนาอื่นที่เขามีอยู่แล้วความเชื่อของคนดั้งเดิมนั้นจะต้องไม่ไปโจมตีไม่ไปว่าร้ายข้อที่หนึ่งข้อที่สองจะต้องไม่ไปเบียดเบียนชาวบ้าน ให้อยู่ง่ายๆกินง่ายๆอนุปคาโต ข้อที่สาม สำรวมในพระปาติโมกข์ก็คือให้รู้จักเคารพกฎเกณฑ์รู้จักเคารพพระวินัยเคารพกฎเกณฑ์มารยาท ข้อห้ามในสังคมนั้นๆข้อที่สี่ก็คือรู้จักประมาณในการกินอาหารให้กินให้น้อยกินเยอะก็เป็นภาระชีวิตนะได้มามากเท่าไหร่ก็กินได้เท่าที่อิ่มให้กินน้อยๆจะได้มีชีวิตจะได้ไม่มีภาระไม่อ้วน นะโรคจะได้ไม่เยอะ พระพุทธเจ้าให้รู้จักประมาณในการกินอาหาร กินน้อย ได้งานเยอะ กินเยอะ มันได้ทำงานน้อยเพราะว่ามันง่วงกินเยอะแล้วมันง่วง ไม่เป็นอันทำการทำงานเป็นภาระชีวิต ข้อที่ห้า รู้จักอยู่ในที่สงบสงัด คืออยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ดีคนเราเกิดมาเนี่ยพระพุทธเจ้าบอกว่าเป็นพระต้อง ต้องอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ดี รู้จักอยู่นะอากาศไม่ดีก็อย่าไปอยู่มันตรงไหนสิ่งแวดล้อมดีเป็นป่าเป็นเขา สิ่งแวดล้อมดีๆก็ อยู่เป็น หาที่อยู่เป็น ปันตัญจะสยนาสนังอันสุดท้ายอธิจิตเตจะอาโยโค รู้จัก พัฒนาขัดเกลาจิตจิตใจตัวเองให้มันสูงขึ้น พูดง่ายๆก็คือว่า ขัดเกลาจิตใจตัวเองให้มันสูงขึ้นให้มันยิ่งขึ้น ให้มันอยู่ พัฒนาขึ้นทุกวันทุกวันนั้น สรุปแล้ววันนั้นพระพุทธเจ้านั้นทรงตรัส หลักการ สามอย่างว่าไปแล้ว อุดมการณ์สี่อย่างว่าไปแล้วและสุดท้ายคือ ข้อปฏิบัติหกอย่าง อันนี้พระองค์นั้นตรัสสอนแก่พระ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูปซึ่งเป็นพระอรหันต์นะพระอรหันต์ในท่านว่าง่ายสอนง่าย